เรื่องราวนี้ต้องบอกว่ามีพ่อเมื่อพร้อมนะครับคุณพ่อสอนให้ลูกวัยห้าขวบขับมอเตอร์ไซค์บนถนนใหญ่ครับ ห้าขวบเองนะฮะ พ่อสอนให้ขับมอเตอร์ไซค์แล้วครับเป็นดราม่าสนั่นตอนนี้เลยนะฮะผมเนี่ยฮะภาพนี้ครับสนั่นเลยครับนี่ นี่ฮะ ขนาบข้างกับรถทัวร์เลยครับเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยฮะ ตอนนี้ดราม่าสนั่นเลยครับ จวกยับเลยบอกว่ามีพ่อเมื่อพร้อม หลังหนุ่มโพสต์โซเชียลอวดรถให้ลูกสาววัยเพียงห้าขวบหัดขับมอเตอร์ไซค์บนถนนใหญ่ขนาบข้างรถทัวร์ครับ แบบไปคู่กับรถทัวร์เลยฮะ โพสต์ของผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่ง กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ หลังเขาทำการโพสต์อวดรูปลงในกลุ่มของคนรักรถมอเตอร์ไซค์แบรนด์หนึ่งระบุตามฐานะงบน้อยค่อยๆไปนี่เดี๋ยวก็เก่งเด็กเดี๋ยวก็เก่ง เด็กหญิงวัยห้าขวบ น้องเด็กหญิงวัยห้าขวบนั้นน้อง ในภาพเราจะเห็นได้ว่ามีเด็กตัวน้อยคนหนึ่งกำลังใช้มือจับแฮนด์มอเตอร์ไซค์ในลักษณะกำลังบิดขับจริง ด้านหน้าเยื้องไปทางซ้ายมีรถทัวร์ใหญ่วิ่งอยู่พร้อมภาพประกอบอื่นๆเป็นภาพอวดรถมอเตอร์ไซค์คันที่เด็กกำลังขับอยู่บนถนนใหญ่ จะทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนนะ ก็ไม่น่าเนาะ เพื่อนๆดูดิเนี่ยอ่ะ เนี่ย เนี่ยครับเพื่อนๆจะเห็นเนี่ย เด็กจับแฮนด์ขับมอเตอร์ไซค์นั่นรถทัวร์อยู่ อยู่ จอขวามือบนนะฮะ คันสีขาวๆอะครับมันดูสิ มันสมควรปะล่ะโอ้ก็ไม่น่านะพ่อเอ้ยคือขนองหรือเปล่าพ่ออายุเท่าไหร่ เมื่อ เมื่อโพสต์กลายเป็นไวรัลก็พบว่าภาพถูกลบออกไปจาก เฟซบุ๊ก ดังกล่าวแล้วคาดว่าน่าจะเกิดการโดนทัวร์ลงอย่างไรก็ตามอย่างไรก็ตามมีมือดีแคปภาพไว้ได้แล้วก็ทำการโพสต์วิพากษ์วิจารณ์กันต่อ เด็กอายุเพียงห้าขวบไม่มีพละกำลัง วิจารณญาณ มากพอที่จะควบคุมมอเตอร์ไซค์บนท้องถนนอีกทั้งยังผิดกฎหมายจราจรที่กำหนดให้ผู้ขับขี่จักรยานยนต์ต้องมีใบอนุญาตขับขี่และจะมีใบขับขี่ได้ตั้งแต่อายุสิบห้าปีบริบูรณ์เท่านั้น แน่นอนว่าเสียงส่วนใหญ่มอง ว่าไม่เหมาะสมไม่ว่าภาพนั้นจะเป็นการ แกล้งเล่นปลอมขึ้นมาหรือเป็นการกระทำจริงๆจากคนเป็นพ่อก็เป็นสิ่งที่ไม่สมควรส่งต่อภาพจำ วิจารณ์เดี๋ยวมาดูความคิดเห็นของชาวเน็ตบ้างครับเอาสมองส่วนเท้าคิดนะสอนเด็กห้าขวบขี่มอเตอร์ไซค์วุฒิภาวะยังไม่ถึงอันตรายมากขอให้โชคดีปลอดภัย มาเป็นภาระให้คนบนท้องถนนอีก ต่างจังหวัดเยอะมากเด็ก เก้าถึงสิบ ขวบขับมอเตอร์ไซค์แว้นแว้น เข้าใจว่าขับได้แต่การตัดสินใจเวลาฉุกเฉินหรือกฎการใช้ถนนมันไม่ได้เลยชนกันขึ้นมาคนอื่นเดือดร้อนนี่คนนี้ รูปแบบนี้ถ้าเป็นคนแจ้งความสามารถจับได้ไหมไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาโหไม่ห่วงลูกเลยเหรอเด็กอายุแค่นี้มันยังตัดสินใจอะไรไม่ได้หรอกพ่อเด็กคิดอะไรอยู่เป็นภาระคนอื่นอีก เพื่อนๆคิดเห็นกันเรื่องนี้ยังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกับผมอยู่หน่อยนะฮะ no comment เพราะว่าวิจารณ์ไปเยอะมากแล้ว